เปิดเฟซ สูตรยาน้ำปัก หลังจากใส่อันเบ็ดกบแล้วพี่น้องยางมาเบิ่งเห็ดปวกปาดเห็ดปวกออกซื้อ ดอกนี่งามแห้งพี่น้อง
เลยว่าบ่ได้
หายางเลาะใส่เบ็ดกบ ตอนค่ำๆ ใส่แล้วแล้วก็สิต่อด้วยจิโปม มันสิห้องอยู่บ่ล่ะมื้อนี้ มื้อนี้ก็มื้อออกพรรษา
กบก็จังออกมากิน
กบออกมากินออกมื้อออกพรรษา
อาหารตัว สั่นขาของเออเชือกของขากับ
อันนี้เขาเอิ้นเบ็ดหลัก
โอ้ยปากอยู่บ่เนาะ คือเหลียวแต่เนาะ
เบ็ดหลักพี่น้อง จักสูตรใดของเพิ่น บ่เคยเห็นคือกัน
มันก็แง่สิ แขวแล้วกบ แม่นบ่
เสียงมันกระโพกกระปังปังอยู่
โอ้ย บ่อยู่แล้ว
ลมผวม ลมโพด เอาพี่น้อง เพิ่นใส่อยู่ไกลๆผุนไปน้ำเพิ่นบ่ได้ มันเลยลงน้ำเลิก ยืนท่ายอยู่นี่ ที่กระเดือนว่ามันเอียนหน่อยตัวใหญ่หลาย เอาหาหมองซักได้บ่บัด อันนี้คือ เบ็ดลักเลยสิ
นี่ละ
ไปไป ก่อนสิคำก่อน เปล่าเปล่าพี่น้องเอ้า เปลี่ยนไม้ใหม่จากไหหน้ามาเป็นน้องสาบาดพี่น้อง ลองเบิ่ง ส่วนมากก็มีแตะกบใหญ่ๆได้แถวนี้ อากาศกำลังคำลงคำลงแล้ว ฝ้าวฝ้าว เบ็ดสิบกว่าหลัง
โอ้ยขี้กระเดียนหน่อยมันบ่ขี้กระเดียนกิน
มันกินเบ็ดบ่ล่ะวะ
กินบ่กินขี้กระเดียนหน่อยมันคร้านกินหลายเทื่ออันว่า
ว่า เกลี่ยเกลี่ยซะก่อน
สิมาขึ้นถือทางบ่
โอ้มืดแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นหุงบ่ล่ะ หน้าไฟเฮาก็บ่ได้เอามานำ ฟ้าวฟ้าว
โอ้ยกูเห็นเหลียวบ่เห็นอยู่
เปิดเฟซก่อนพี่น้อง มันบ่เห็นหุง
ว้ายเลย เฮ็ดจังได๋มันคือ
ไม้เฮา
โป่งคันแท้หน้าไปโกห้อง
อืม อืม เรียบร้อย ว่าใส่เบ็ดกบบ่ให้เอามือเฮ็ด มันสิกิน มาจะใส่ละสูตรนี่ <laughs> สูตรยาน้ำปักน้ำปักมือ อืม ฝนก็สิมาเพราะฝนพุ่น เมฆ ก่อนออกใหญ่ เอาพี่น้อง เหลือเบ็ดอยู่สามสี่หลัง เดี๋ยวมาถาเบิ่งตอนยามพี่น้องเอาสิมานอยู่บ่มื้อนี้ พี่น้อง ใส่เรียบร้อยแล้ว ว่าสิไปซักจีโปมต่อกับบ่ลองซ้ำมื้อนี้บ่ห่องเลยมือบ่ซักนะนะซ้ำมาห่องเสี่ยวสะแท้ มื้อนี้ว่าสิซักอันไปปนในจักหน่อย เสียงหนึงก็บ่มีพี่น้องเอ้า บ่เป็นหยังเฮา ถ้ายามกบเฮาสิมานอยู่บ่มื้อนี้ มารับส้มเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามเนี่ย สาวอีสานมักเลาะ วันนี้มาใส่เบ็ดกบมันสิคืออยู่บ่ล่ะพี่น้อง เอามาถาติดตามเบิ่งเฮาสิมานบ่มื้อนี้ หลังจากใส่อันเบ็ดกบแล้วพี่น้องย่างมาเบิ่งเห็ดปวกปาดเห็ดปวกออกซื้อ สิบ่พอปนได้ปนได้แกงแน่บ่ เห็ดปวกอีหยังออกยามนี่พี่น้องเห็ดปวกออกยามแลง อืม เห็ดปวกเขาดอก ดอกใหญ่ขนาด พอดีปนเลย แห้งแห้ง พี่น้อง อืมดิบเกลียนขนาด อ่า อ่าพี่น้อง อีกดอกนึง โอ้ยหกหลาย โอ้ยปานดอกไม้ ดอกนี้งามแห้งพี่น้อง อืม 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 โธ่ งามแห้ง